นิทานเรื่อง บัลลังก์โคลนกับยอดมนุษย์หัวใจเพชร ในตำบลที่ห่างไกลความเจริญ ไอทิศหนุ่มกำพร้าผู้มีรอยยิ้มซื่อๆเป็นอาวุธ เขาไม่มีสมบัติอื่นใดนอกจากแรงกายและหัวใจที่รักดี ทิศอาศัยอยู่ในกระท่อมปลายนา รับจ้างถากถางพงหนามจนมือหยาบกร้าน เพื่อให้ได้เงินมาเก็บหอมรอมริบ เขาตกหลุมรัก นวลลูกสาวผู้ใหญ่มั่น นวลเป็นหญิงสาวที่งามราวกับนางฟ้าในนิยาย แต่ใจของเธอพองโตไปด้วยความทะเยอทะยาน ทิศทำงานเยี่ยงทาสเพื่อให้ได้เงินมาแต่งงานกับนวล เขาไปรับจ้างแบกซุงในป่าลึก รับจ้างดักควายป่า ทุกยากเพียงใด ทิศไม่เคยปริปากบ่น จนในที่สุด เขาก็หอบเงินก้อนโตมาสู่ขอนวล ท่ามกลางคำครหาของชาวบ้านว่า ดอกฟ้าจะมาตกถังโคลนได้อย่างไร แต่นวลยอมแต่ง เพราะหวังว่าทิศจะพาสร้างฐานะได้เร็วกว่าคนอื่น หลังแต่งงาน ทิศประคองนวลไว้บนหิ้ง เขาไม่ยอมให้นวลต้องลงเหยียบดินโคลน นวลจ๋า งานในนาพี่จัดการเอง นวลอยู่บ้านหุงหาอาหารรอพี่ก็พอ ทิศตื่นตั้งแต่ไก่โห่เพื่อลงไปงมกุ้งจับปลามาเลี้ยงเมีย ส่วนนวลนั้นวันๆเอาแต่ส่องกระจก และฟังวิทยุเรื่องเล่าจากเมืองกรุง เธอเริ่มเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับละครวิทยุ ความน้อยเนื้อต่ำใจเริ่มก่อตัวเป็นความเกลียดชัง เมื่อทิศกลับมาด้วยร่างกายที่เหม็นสาบโคลนและเหงื่อ นวลจะแสดงท่าทีรังเกียจสะบัดบ๊อบหนี พี่ทิศ พี่น่ะมันก็แค่ไอ้ทื่อตัวดำๆ เมื่อไหร่เราจะมีบ้านตึก มีพัดลม มีตู้เย็นเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ทิศได้แต่ก้มหน้า อดมื้อกินมื้อเพื่อเก็บเงินให้เมียไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ โดยหวังว่าความใจดีของตนจะชนะใจเธอได้ จู่ๆ มีชายหนุ่มท่าทางภูมิฐาน ชื่อสารวัตรกำจร ย้ายมาประจำการที่ตำบล เขาขับรถยนต์มันวับ และพกพาความร่ำรวยมาอวดอ้าง กำจรเห็นความสวยของนวลก็เข้าทางทันที เขาเป่าหูนวลว่า คนสวยอย่างคุณนวลไม่ควรมาจมปลักอยู่กับไอ้ขี้ครอกนี่ ไปอยู่กับผมในเมืองเถอะ ผมจะเลี้ยงคุณด้วยทองเท่าหัว นวลหลงเชื่อคำลวง ในคืนที่ฝนตกหนัก ทิศกลับมาจากนาพร้อมกับปลาช่อนตัวใหญ่ ตั้งใจจะมาทำต้มยำให้เมียกิน แต่เขากลับพบเพียงจดหมายวางไว้บนหมอน เขียนว่า ฉันไปหาชีวิตที่สูงกว่า พี่มันก็แค่ทางผ่านที่แสนสกปรก อย่าตามไปให้เสียเวลาเลย ทิศล้มทั้งยืน เสียงฟ้าร้องข้างนอกยังไม่ดังเท่าเสียงใจที่แตกสลาย ทิศจมอยู่กับความเศร้าจนเกือบจะฆ่าตัวตาย แต่เสียงร้องของแม่วัวที่หิวโซทำให้เขารู้สึกตัว ทิศลุกขึ้นสู้ใหม่ คราวนี้เขาไม่ได้ทำเพื่อใคร แต่ทำเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง เขาเริ่มศึกษาการทำเกษตรแบบยั่งยืน ขุดบ่อ เลี้ยงหมู ปลูกผักไร้สารพิษ ภายใน 5 ปี ทิศเปลี่ยนจากไอ้กระจอก กลายเป็นพ่อเลี้ยงทิศ เจ้าของไร่ขนาดใหญ่ที่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของทั้งจังหวัด เขาแต่งงานใหม่กับบัว หญิงสาวที่เคยเป็นกำพร้าเหมือนกัน บัวไม่ได้สวยหยาดเยิ้ม แต่เธอนั่งเคียงข้างทิศในวันที่เขาเหนื่อยล้า ทั้งสองช่วยกันสร้างอาณาจักรที่มั่นคง บ้านของทิศกลายเป็นสวรรค์บนดินที่มีแต่ความรักและความกตัญญู ตัดภาพไปที่กรุงศรีอยุธยา นวลถูกกำจรหลอกไปเป็นนางบำเรอ และสุดท้ายก็ถูกขายไปบ่อนการพนันเพื่อใช้หนี้ นวลถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจจนเสียโฉม เธอต้องเร่ร่อนขอทานอยู่ตามป้ายรถเมล์ ร่างกายที่เคยหอมกรุ่น กลับเหม็นสาบยิ่งกว่าโคลนที่เธอเคยดูถูก วันหนึ่ง นวลได้ยินข่าวเรื่องความโด่งดังของพ่อเลี้ยงทิศ เธอตัดสินใจรวบรวมลมหายใจสุดท้าย โบกรถรับจ้างกลับมาที่บ้านเกิด เธอเดินโซซัดโซเซมาถึงหน้าไร่ของทิศ เห็นทิศกำลังอุ้มลูกสาวน้อยวิ่งเล่นอยู่บนสนามหญ้าหน้าบ้านตึกที่สง่างาม บัวเดินออกมาเช็ดเหงื่อให้ทิศด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก นวลล้มลงที่หน้าประตูรั้ว เธอไม่ได้พยายามจะเข้าไปขอความเมตตา เพราะเธอรู้ดีว่า คนอย่างเธอไม่คู่ควรแม้แต่จะเป็นฝุ่นใต้เท้าของเขา ทิศเหลือบมาเห็นขอทานหญิงคนหนึ่งล้มอยู่ เขาเดินมาหาด้วยความเมตตาตามวิสัยของคนดี เขาจำไม่ได้หรอกว่านี่คือภรรยาเก่าที่แสนรัก เพราะนวลเปลี่ยนไปจนจำเขาเดิมไม่ได้ ทิศยื่นจานข้าวและเงินจำนวนหนึ่งให้ พร้อมกับพูดว่า เอาไปกินเถอะนะป้า ชีวิตคนเรามันเริ่มใหม่ได้เสมอ นวลรับจานข้าวมาพร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เธอสำลักความดีของทิศจนพูดไม่ออก ในใจได้แต่ร้องไห้ตะโกนว่า ฉันผิดไปแล้ว นวลจากไปอย่างเงียบๆ และเสียชีวิตในกระท่อมร้างหลังหมู่บ้านในคืนนั้นเอง โดยมีเพียงภาพความจำครั้งเก่าที่ทิศเคยอุ้มเธอข้ามโคลน เป็นสิ่งสุดท้ายที่หล่อเลี้ยงใจ บทสรุปมหากาพย์ ความดีเปรียบเสมือนต้นไม้ที่โตช้า แต่รากอย่างลึก แม้พายุจะมาก็ไม่โค่นล้ม ส่วนความชั่วและความทะเยอทะยานที่ปราศจากคุณธรรม เปรียบเสมือนดอกไม้พลาสติกที่สวยงาม แต่ไร้กลิ่น และสุดท้ายก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา